สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับวิและ ยูทูบ ช่องหลังบ้านชากาแฟกันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆวันนี้วิก็มีเมนูเครื่องดื่มสร้างอาชีพสร้างรายได้มาแบ่งปันเพื่อนๆกันอีกแล้วนะคะคลิปนี้วิจะพาเพื่อนๆทำเมนูมิกซ์เบอร์รี่สมูทตี้ปั่นโยเกิร์ตนะคะเพื่อนๆเป็นเมนูที่ขายดีตลอดทั้งปีเลยค่ะเพื่อนๆเป็นเมนูยอดนิยมนะคะก่อนจะไปชมวิธีทำวิฝากเพื่อนๆกดติดตาม ยูทูบ ช่องหลังบ้านชากาแฟและเพจสอนสูตรเครื่องดื่มทำเงินได้ที่บ้านฝากกดไลค์กดแชร์ให้วิด้วยนะคะ ไปดูวัตถุดิบพร้อมๆกันเลยค่ะ มาดูวัตถุดิบเมนูมิกซ์เบอร์รี่สมูทตี้โยเกิร์ตนะคะเพื่อนๆ วัตถุดิบก็จะมี นี่เลยค่ะ มิกซ์เบอร์รี่แช่แข็งนะคะเพื่อนๆ นมเปรี้ยวดัชมิลรสองุ่นเคียวโฮนะคะเพื่อนๆ โยเกิร์ตรสธรรมชาติไว้ตกแต่งแก้วนะคะ น้ำสควอชติ่งฟงรสบลูเบอร์รี่นะคะเพื่อนๆ ตามด้วยเกลือ ตามด้วยผงปั่นสมูทตี้ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ ไปชมวิธีทำกันเลยค่ะเพื่อนๆ ลงมือทำเลยนะคะเพื่อนๆ มิกซ์เบอร์รี่แช่แข็งอัตราส่วนที่ สี่ ออนซ์หรือว่าครึ่งถ้วยตวงนะคะเพื่อนๆ เทลงไปในโถปั่นเลยนะคะ น้ำแข็งเต็มแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะเพื่อนๆ กับอีกครึ่งแก้วนะคะ เทลงโถปั่นเลยค่ะ ตามด้วยนมเปรี้ยวโยเกิร์ตรสองุ่นเคียวโฮนะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ เทใส่ลงไปเลยนะคะ หนึ่งขวดค่ะ เทลงไปในโถปั่นเลยนะคะ สูตรอร่อยเข้มข้นนะคะ ตามด้วยน้ำสควอชติ่งฟงรสบลูเบอร์รี่นะคะเพื่อนๆ สี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ ความหวานเพื่อนๆสามารถปรับเพิ่มรสได้ตามชอบเลยนะคะ เทลงโถปั่นเลยค่ะ ตามด้วยเกลือนะคะเพื่อนๆ เกลือปลายช้อนชาค่ะ เทเกลือลงโถปั่นเลยนะคะ ตามด้วยผงปั่นสมูทตี้หนึ่งช้อนชานะคะเพื่อนๆ เทลงโถปั่นไปเลยนะคะ ใส่วัตถุดิบครบแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยววิจะไปลงมือปั่นเลยนะคะ ปั่นส่วนผสมให้ละเอียดให้เข้ากันดีนะคะเพื่อนๆ ส่วนผสมละเอียดเข้ากันดีแล้วนะคะ มาดูเครื่องดื่มพร้อมๆกันเลยค่ะเพื่อนๆ มาดูเลยค่ะ ว้าว ว้าวมากเลย เดี๋ยววิจะคว่ำโถโชว์ให้เพื่อนๆดูนะคะ มาเลยค่ะเพื่อนๆเขย่าได้นะคะ คว่ำโถโชว์ได้นะคะ สูตรเด็ดจากหลังบ้านชากาแฟค่ะ โยเกิร์ตใส่ตามชอบเลยนะคะเพื่อนๆ นี่จะใส่ลงไปที่สามช้อนโต๊ะนะคะ เทเครื่องดื่มใส่แก้วลงไปเลยค่ะ
난 네 옷을 또 보고 있어.
มิกซ์เบอร์รี่สมูทตี้โยเกิร์ตนะคะ
I can't control. I miss you, baby.
สมูทตี้สูตรอร่อยนะคะเพื่อนๆ ทำได้ง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เมนูที่ขายดีตลอดปีเลย
말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤, 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지
มันจะอยู่นานไม่ได้
I really fine. 잊었다 생각했는데 추억이 잠시 널 떠올린 거야. Still really fine. Hey, hey, yeah, yeah. I can control. Hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Yeah, yeah. 너무 어려워
ได้แล้วนะคะเพื่อนๆเมนูมิกเบอร์รี่สมูทตี้โยเกิร์ตนะคะ เมนูเพื่อสุขภาพ เมนูอร่อยขายดีตลอดทั้งปีเลยค่ะ มาแล้วนะคะเมนูมิกเบอร์รี่สมูทตี้ปั่นโยเกิร์ตนะคะเพื่อนๆ เมนูน้ำผลไม้ปั่นเพื่อสุขภาพ เมนูที่ทำง่ายขายดีนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยววิจะชิมให้เพื่อนๆดูนะคะ ขอชิมอีกคำหนึ่ง ว้าวมากเลยค่ะเพื่อนๆ อร่อยนะคะ สูตรขายดีตลอดปีเลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ วิก็นำสูตรแล้วก็วิธีทำมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ วิหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ วิฝากเพื่อนๆกดติดตาม ยูทูบ ช่องหลังบ้านชากาแฟเพจสอนสูตรเครื่องดื่มทำเงินได้ที่บ้าน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้วิด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย